สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำหมูแดดเดียวกันนะคะ นี่คือเนื้อหมูที่เราเตรียมไว้แล้ว อุ้ยหมูติดมันเป็นตาแซ่บคักเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อจ้า อันนี้เนื้อหมูสดๆสวยๆนะคะ หั่นเองทำเองทุกอย่างนะคะ ร้านเองสะอาดนะคะของเรานะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมด้วยใส่รสดีเข้าไปก่อนนะคะ พี่น้องเอ๋ย
เอาหลบหลบบัสหลบเข้ามาแดดแดดมันแดด
เดี๋ยวเราใส่รสดีเข้าไปก่อนนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
โอ้
ใส่พอประมาณไปก่อนนิดนึงนะคะ ใส่ซอสซีอิ๊วขาวของเราเตรียมไว้แล้ว
เก็บของบนบ้านค่ะ
ฮะ
เก็บของบนบ้าน
อุ้ย ตาแซ่บปะ
เสียง ฟังเสียง
ฟังแต่เสียงได้เสียงพี่น้อง เราจะใส่ประมาณสูตรของเราเองนะคะ
เออ
แซ่บจะแซ่บ แล้วก็เดี๋ยวตากแห้งแล้วแพ็คเรียบร้อย ถ่ายโปรโมทหน้าเฟซสั่งกันด้วยนะคะ